หลังคลอดกี่เดือนถึงจะทำ Botox หรือทรีทเมนต์หน้าได้นะคะ ถ้าในกรณีหลังคลอดค่ะ สามารถที่จะ ถ้าพูดในแง่ของการเปลี่ยนแปลงของร่างกายเราก็แล้วกันเนาะ ถ้าในช่วงหลังคลอดนะคะ สภาวะร่างกายเราอะค่ะที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเนื่องจากฮอร์โมนอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาวะบวมน้ำ ไม่ว่าเรื่องของภาวะผิวที่มีการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของผิวอ่อนแอเนี่ยโดยมากแล้วหลังคลอดประมาณสองเดือนขึ้นไปทุกอย่างจะกลับมาสู่ภาวะปกติ และหลังสองเดือนไปแล้วนะคะ เรากลับมาสู่ภาวะไหน ภาวะนั้นก็จะอยู่กับเราไปนานๆเลยค่ะ ก็คือจะกลายเป็นภาวะปกติของเราในอนาคตนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณแม่ท่านไหนก็ตามค่ะกำลังอยู่ในภาวะหลังออยู่ในช่วงหลังคลอดอยู่นะคะ แล้วก็กำลังอยู่ในระยะที่แบบว่าให้นมบุตรแล้วกันเนาะคือถ้าในช่วงสองเดือนแรกค่ะ บอกเลยว่าให้ใจเย็นๆก่อน เพราะว่าร่างกายเรายังมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำหนักตัวที่จะลดลงได้เร็วมากๆ ในกรณีที่คุณแม่ให้นมลูก หรือมีการปั๊มนม และมีการทานอาหารแบบมีคุณภาพ ก็คือไม่ไปเพิ่มน้ำหนักอีกนะคะ ในช่วงหลังคลอดเนี่ยสองเดือนจะเป็นระยะที่น้ำหนักเราลดลงได้เร็วมากๆ แล้วพอน้ำหนักเราลดลงค่ะ ไขมันเราลดลงสภาพผิวและสภาพร่างกายของเราค่ะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงให้กลับมาใกล้เคียงกับระยะก่อนคลอดอ่าซึ่งพอพ้นระยะสองเดือนไปแล้วค่ะ เราเปลี่ยนได้แค่ไหนสุดท้ายสิ่งนั้นจะเป็นภาวะปกติของเราในอนาคตนะคะ แล้วพอพ้นระยะสองเดือนไปค่ะ เรารู้สึกว่าส่วนไหนที่เราอยากจะดูแลเพิ่มเติมนะคะ เราก็สามารถที่จะไปทำได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ จริงๆทำทรีทเมนต์เนี่ยทำได้เลยนะ เพราะว่าเป็นการทำแค่ผิวภายนอกเนาะ แต่ว่าในเรื่องของการฉีด Botox เนี่ยก็ให้ดูว่าสภาพผิวเรานะ ตอนนั้นไม่มีเรื่องของการบวมน้ำแล้วนั่นเองก็สามารถที่จะฉีดได้นะคะ เพราะว่า Botox ฟิลเลอร์และเลเซอร์ไม่ผ่านทางน้ำนมนะคะ อันนี้บอกเลยว่าไม่ผ่านทางน้ำนม เพราะฉะนั้นไม่ได้ส่งผลอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการให้นมบุตรนะคะ สามารถที่จะทำได้ค่ะ